Lama sekali aku berjalan dengan kereta api, gerobak panjang naik di jalan.
ผลไม้ไหมคะผลไม้ไหมคะ ผลไม้คะผลไม้ไหมคะหมอยาผลไม้ไหมคะค่ะ ผลไม้ไหมคะ ผลไม้ไหมคะมีส้มมีสับปะรดค่ะมีกล้วยสตรอเบอรี่ค่ะ เอาไหมคะเอาไหมคะ ผลไม้ผลไม้อันนี้เอาผลไม้ไหมคะมีส้มมีกล้วยค่ะมีสตรอเบอรี่ค่ะเอาไหมคะ ผลไม้ไหมคะผลไม้ไหมคะ ผลไม้ไหมคะผลไม้กล้วยส้มสตรอเบอรี่ค่ะ รักอะไรดีคะน้อง
ยิ้มหน่อยที่รัก ป้า กล้วยเคยยังไงครับ
ฮะ เด็กฉันว่าป้าเหรอฉันยังสาวอยู่เลย
น้องสาวได้
อืมเด็กอย่างนี้ยัง ชื่นใจหน่อย
Wow.
น้องเอาอะไรคะมีกล้วยมีส้มมีสตรอเบอรี่
กล้วยกันเท่าไหร่ครับ
กล้วยหวีละยี่สิบบาทค่ะ
อืมแพงยัง ไม่ซื้อล่ะ
ไอเด็กเปรตนี้มาทำเพื่อซื้อละกูไข่เปล่าๆนี่มึงไปเลยไปมึงไปเลยไปเลยไป ถามได้แต่ไม่ซื้อ คนสวยผลไม้ไหมคะผลไม้ไหมคะคนสวย
ขายอะไรอะจ๊ะพี่สาว
ขายผลไม้ค่ะคนสวยมีส้มมีกล้วยมีสตรอเบอรี่รับอะไรดีคะ
ไม่เอาอ่ะผลไม้เน่า
นี่อีฟักทองปากดีนะเธอเดี๋ยวฉันตบเดี๋ยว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 
อ่ะ ชิมก็ได้นะคะขอชิมก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะวีละยี่สิบบาทนะคะคนสว
โอเคค่ะ
ย
อืมอร่อยหวานด้วยอ่ะ อืม
ของคนสวยนี่ขายของสดตลอดเลยนะคะส้มก็หวานกล้วยก็หวานทั้งใหญ่แล้วก็ยาวสตรอเบอรี่ก็หวานเหมือนกันค่ะคนสวย
อิ่มละ อิ่มละไปดีกว่าไม่ซื้ออ่ะ
ยี่สิบบาทค่ะอืมนี่ก็อีกคน มีปัญญาชิมแต่ไม่ปัญญาจ่าย ดูแต่ใส่ทองใส่เพชรเต็มตัว กินกินแล้วไปหูนิสัยไม่ดีจริงๆเลยเฮ้ย ผลไม้ไหมคะผลไม้ไหมคะ กล้วยมีกล้วยมีสตรอเบอรี่มีส้ม กล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มสตรอเบอรี่มะละกอกล้วยส้มกล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มมะละกอสตรอเบอรี่กล้วยส้ม
โอ๊ยรถไฟเมื่อไหร่จะมาฉันรอจะเป็นเบาหวานอยู่แล้วนะ ว่าช้าจังอ่ะ
เอ้าฟักทอง
อะไรอ่ะแก
ไปไหนยะ
ไปต่างประเทศ
ต่างประเทศเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
นั่งรถไฟเนี่ยนะ
แน่นอนค่ะ
รวยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วไปประเทศไหน
สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ค่ะ
ไป ยู เอ อี เนี่ยนะ
แน่นอนค่ะ
ไปเมืองไหน
ไปดูไปดูไบค่ะ
ไปดูไบไปทำอะไร
ไปซื้อเสื้อดูไบค่ะ
เสื้อดูไบที่ฉันใส่
ใช่แกสวยมาก
อยากจะบอกว่าไม่ต้องไปถึงสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรอกประเทศไทยก็มีขายเนี่ยเสื้อดูไบที่ฉันใส่ดูสวยไหม
เหรอ สวยแก
สวยแล้วก็ราคาถูกด้วยไม่ต้องเสียตังค์นั่งเครื่องนั่งรถไฟไปต่างประเทศโอ้ยเสียตังค์เยอะแยะมากมาย
อยากได้อ่ะ
อยากได้ใช่ไหม
ใช่
ราคาสามตัวสามร้อยเจ็ดสิบบาทส่งฟรีปลายทางด้วย
อืม
ถ้าสนใจ เนี่ยไปตามที่เพจนี้ได้เลย อืมสวยมีมีหลายลายมีลายมีหลายแบบสวยๆ
สวยมากเลยแก
free size ใส่ได้หมดอ้วนผอมใส่ได้ทุกคน
จริงเหรอแก
จริง
Jug jag jug jag jug, kereta berjalan. Jug jag jug jag jug, ini jerah boseh. Jug jag jug jag jug.
ผลไม้ไหมคะผลไม้ไหมคะ มีกล้วยมีส้มมีสตรอเบอรี่กล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มสตรอเบอรี่มะละกอกล้วยส้มผลไม้ไหมคะผลไม้ไหมคะ เอาไหมคะเอาไหมคะ ผลไม้ไหมคะผลไม้ไหมคะ ผลไม้ไหมคะผลไม้ไหมคะ มีกล้วยมีส้มมีสตรอเบอรี่ค่ะ ผลไม้ไหมคะผลไม้ไหมคะ ผลไม้ไหมคะมีกล้วยสตรอเบอรี่มีส้มค่ะกล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มสตรอเบอรี่มะละกอกล้วยส้มผลไม้ไหมคะผลไม้ไหมคะ ผลไม้ไหมคะผลไม้ไหมคะน้องคะผลไม้ไหมคะผลไม้
Lama sekali aku berjalan dengan kereta api, gerobak panjang naik di jalan, nak pergi ke Bakok, lenguh lama sapa, muka jauh juga.
คุณแม่
ค่ะว่าไงลูก
ขายอะไรคะ
คุณแม่ขายผลไม้ค่ะลูกมีทั้งส้มมีกล้วยมีสตรอเบอรี่ค่ะ
วันนี้ขายดีไหมแม่
อืมขายทุกวันแต่เหลือทุกวันนะลูก
งั้นลูกเหมาค่ะเหมาทั้งถาดเลยค่ะเหมายกถาดเลยค่ะแม่
โอ้โห น่ารักจริงๆค่ะลูกโอ้โหทั้งสวยก็ใจดีพูดก็หวานหวานเชียวมาจากไหนเอ่ยลูก
มาจากคอกโกค่ะแม่
อ๋อ จะรวมจะเอาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรวมหมดเลยแม่เท่าไหร่
โอเคสองร้อยสิบแปดสิบหกห้าสิบบาทค่ะ
โอนเข้าบัญชีนะ
โอเคได้เลยค่ะลูก โอ้โหคุณลูกค้าเสื้อซื้อที่ไหนสวยจังเลย
เสื้อดูไบค่ะแม่ซื้อที่เพจ
ชุดนอนดูไบ บาย กะเบ ราคาโรงงาน
โห
ตอน
สวย
สวยสวยแล้วก็มีหลายลายมีหลายแบบตัวเล็กตัวใหญ่ไซส์ไหนก็ใส่ได้หมดค่ะแม่
free size ใช่ไหมคะ
free size ตอนนี้เขาจัดโปรสามตัวสามร้อยเจ็ดสิบบาท
อืม
ส่งฟรีปลายทางค่ะคุณแม่
โอ้โหสวยจริงๆเลยค่ะลูกชุดนอนดูไบโอ้โหเอาไปเลยค่ะลูกโอ้น่ารักเชียว
ส้มไหมคะส้มไหมคะ
อืม
ผลไม้มาแล้วค่ะส้มจ้ามีมะละกอมีส้มมีสตรอเบอรี่ ส้มส้มส้มมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
Jug jag jug jag ju, kereta berjalan. Jug jag jug jag ju, enye derah bose. Jug jag jug jag ju, kereta telisih. Jug jag jug jag ju, bose tidur tak leh.